ตำส้มตำกับปลาเล็กกันดีกว่านะคะ กินเผ็ดหน่อยนะคะนิดนึง บ้านนี้จะทานเผ็ดไม่มากนะคะใส่กระเทียม ใส่มะละกอหน่อย ตำส้มตำกันดีกว่าค่ะ เสียงครกน่าอร่อยเนาะ พริกนะคะครับผม แม่กำลังตำส้มตำลูก ตำมะละกอ สไตล์ปลาเล็กนะคะสูตรของปลาเล็กเอง ตำกินเองที่บ้านนะคะ เราตำแค่ปลาร้านะคะไม่มีปูดองนะคะ อุ๊ย กระเทศร่วงก่อนเลย ใส่มะนาว มะนาวที่หั่นไว้นะคะ ค่อยบีบบ้าง เราใช้น้ำปลาร้าไม้นะคะน้ำปลาร้าต้มค่ะ ใส่สักสองทัพพีอู้เดี๋ยวจะเค็มเอาทัพพีครึ่งพอปลาเล็กเทแรงไปหน่อยนะคะปกติแล้วก็ใช้สองทัพพีในการตำส้มตำ ขาดไม่ได้เลยค่ะน้ำตาลปี๊บ ปลาเล็กไม่ได้ใส่เยอะมากมายนะคะเครื่องปรุง จะมีพริกมะเขือเทศมะนาวน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้าต้มน้ำปลากระเทียม มีแค่นี้ค่ะไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ ใส่มะนาวหน่อยนะคะ อืม สูตรเคล็ดเคล็ดลับนะคะในการอร่อย มีหั่นลงไปบ้างแล้วนะคะมะนาวค่ะ แล้วก็บีบด้วยค่ะ เห็นไหมคะน้ำ นี่นะคะอันนี้เรายังไม่ได้ใส่เส้นนะคะ สูตรของปลาเล็กเองนะคะ ใส่มะละกอค่ะ ไม่ได้ตำหมดถาดนะคะเอาแค่พอทานนะคะ กินแค่มื้อเดียวค่ะ กะว่าจะเปิดร้านส้มตำอยู่นะคะแต่ยังฝึกตำไม่อร่อยอะค่ะ <laughs> ทำกินเองได้ค่ะไม่กล้าขายนะคะ หอมปลาร้ามากเลยนะคะขอชิมนิดนึง เอออะไรเข้าตาแสบ นี่นะคะ ส้มตำปลาเล็ก สีไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบ้านนี้กินเผ็ดมากไม่ได้ค่ะมีเด็กกินด้วย นะคะ ตำปลาร้านะคะ ส้มตำปลาเล็กก็เสร็จแล้วนะคะ นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สีไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ แต่พริกก็ใส่เยอะเหมือนกันนะคะ เจ็ดแปดเม็ดเลยนะคะพริกชี้ฟ้าแดง ทานเอง ตำทานเองที่บ้าน นี่ค่ะ หอมปลาร้ามากเลยค่ะ จริงๆเราก็ชอบกินปูดองอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ซื้อมา ก็เลยไม่ได้ใส่ นะคะ อุ้ยโดนกล้อง เดี๋ยวขออนุญาตเทน้ำปลาร้าก่อน ส้ม ส้มตำปลาเล็กนะคะก็เสร็จแล้วนะคะ อขอผักสักหน่อยนะคะมีผักแอมสักนิดนึง นี่นะคะ ทำง่ายๆนะคะ นี่นะคะส้มตำครัวเล็กๆชวนทำกินนะคะเราตำไม่เยอะนะคะเพราะว่ามีผู้ใหญ่แค่สองคนเด็กก็ทานได้แค่คนเดียวเด็กอีกคนนึงทานไม่ได้นะคะส้มตำกินเผ็ดไม่ได้ ขาดไม่ได้แล้วค่ะไก่นะคะฟรีเราเวฟอุ่นไก่ ซื้อมามันเย็นนะคะเราก็เลยเวฟนี่นะคะ ส้มตำไก่ย่างนะคะ ไม้ใหญ่มากเลยค่ะ ไม้ละสิบบาทเองนะคะ ครัวเล็กๆนะคะชวนทำกินค่ะ ส้มตำรสไม่จัดแต่รับรองว่าแซ่บค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อย่าลืมทำตำกินเองนะคะไม่ต้องใส่ปูดองก็ได้ค่ะมันเค็มใส่แค่ปลาร้าก็เค็มแล้วค่ะอันนี้ไม่ได้เติมน้ำปลาเลยนะคะ ไปเราไปทานกันดีกว่าค่ะ ตำไข่ดีมากเลยนะคะจะหมดละลุ้นดิว่าไก่จะหมดไหมเอ่ย
หมดแล้วครับ
เหรอน้องก้าวกินหมดเลยเหรอส้มตำอ่ะ เอาส้มตำแม่อร่อยมากเลยอะลูก
มันจืดกว่า
ไม่เผ็ดเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
แล้วไก่จะหมดไหมเนี่ยไก่เนี่ยคิดว่าไก่จะหมดไหม
ฟัง
อ่ะใส่ปากใหม่